ก็วันนี้เรามาใส่แฮนด์หมอบนะครับผมนี่ดูเลย โคตรหมอบ เวลาหมอบมันเป็นยังไง เฮ้ยตำรวจว่ะ เฮีย โอเคครับผมเราก็วันนี้เรามา test เอ่อใส่ ใส่แฮนด์หมอบนะครับผมนี่ดูเลย โคตรหมอบ โคตรหมอบอะครับน้องๆโคตรหล่อเลย นี่อันนี้ก็เป็นแฮนด์หมอบของ cbr650R ของพี่ต้องสี่สูบนะครับผมก็ ก็ตัวตัวใหม่นะเออเวอร์ชันใหม่ก็ ค่อนข้างที่จะ หมอบใช้ได้เดี๋ยวลองเลี้ยวดูว่าแฮนด์หมอบมันซิกแซกได้หรือเปล่า อันนี้เพิ่งใส่ครั้งแรกเลยนะ feel ครั้งแรกเลยคือแม่งหมอบหมอบเลยหมอบเลยจริงๆถ้ามีกระจกได้จะดีมากเออ ก็แล้วผมก็ไปทำหลายๆอย่างมานะวันนี้ก็อาจจะแบบนานๆหน่อย มาเดี๋ยวลอง test ดู เดี๋ยวหาที่ test ก่อน ว่าหมอบเวลาหมอบมันเป็นยังไง โอ้โหตอนหมอบ โคตรหล่อเดี๋ยวจะให้ดูมุมแฮนด์มากกว่ามุมทางนะครับผม ประมาณนี้เลยเออแต่เมื่อยเมื่อยแต่รู้สึกว่ามันกดถ้าขี่นานๆน่าจะเมื่อยเนี่ย แฮนด์ก่อนคือมันจะเป็น sport touring นะอันนี้ก็เป็น sport replica ขึ้นอยู่ผมเชิงเหมือน replica เดี๋ยวเราจะเลี้ยวยูเทิร์นให้ดูนะ เนี่ยค่อนข้างหมอบเลยแต่ผมมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือถ้าใส่แฮนด์หมอบใช่ไหม ถามว่าเลี้ยวติดถังไหมอันนี้ไม่ติดนะครับผม แต่ มันเป็นตุ้มตุ้มแบบยังไงล่ะ ตุ้มเดิมตุ้มแบบเป็นยางอะเออไม่รู้ว่าถอดออกได้หรือเปล่าแต่ที่รู้ถ้าถอดออกได้จะดีมาก มันจะสั่นไงคือเข้าใจไหมว่าขี่ไปนานแล้วแขนมันจะชาประมาณนี้เดี๋ยวหลบเครื่องเดี๋ยวเสียตำรวจมารวบจับ ก็คือค่อนข้างสปอร์ตเลยสปอร์ตขึ้นเยอะเลย โคตรหมอบส่องกระจก ไม่เห็นดิ คือ อันนี้ยังไม่ใส่ดีๆนะเพราะว่าเพิ่งทำเพิ่งถอดแผงคอมามันก็เลยต้อง นี่เลยอันนี้ก็มุมประมาณนี้เลยอ่ะลองเลี้ยวดู ตอนเลี้ยวก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ไม่ไม่ติดไม่ติดถังนะ อ่ะเดี๋ยวลองขี่ทางตรงดู โอ้โหตดแรงเกิน เนี่ยมัน ผมว่าโอเคเลยนะมุมการขับขี่มันดูสปอร์ตขึ้นเวลาหมอบมันแขนเราจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเข้าโค้งมัน มันจะง่ายขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีหลังนะอันนี้เป็นรีวิวตอนขับเฉยๆแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะมีอีกจะมีรีวิวแบบเต็มๆหน่อย นะก็อันนี้ทางร้านพี่ไก่ของ K K ยี่สิบเจ็ดเอ่อ K ยี่สิบเจ็ด นะผมก็ใส่ให้ผมนะก็ ตอนแรกก็งงกันอยู่ว่าใส่ยังไงนะเพราะว่าเออมันยังซับซ้อนกันอยู่อืม ตอนนี้ก็แบบใส่ที่เรียบร้อยแล้วโคตรหล่อ มันแบบขี่สปอร์ตขึ้นอ่ะเออ นะเดี๋ยวลองดูตอนเลี้ยว คลิปหน้าจะมีอีกอยู่ถ้าได้ทำนะถ้ามีโอกาสทำคลิปจะเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะเออ เฮ้ยตำรวจว่ะ เฮีย ทุกคลิปเลยมีแต่พ่อ <laughs> อ่านี่เวลาเลี้ยวมันก็แบบ มัน control ได้ปกตินะ เอออยู่ที่ความชินของเราด้วยเนี่ยเวลาเลี้ยว ว่ามันเข้าโค้งมันขึ้นนะสำหรับผม น่าจะเข้าโค้งมันขึ้นเยอะเพราะว่ามันเป็นสปอร์ตเวลามันมันแคนมันกดลงไงอันเก่าเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเลย นะมันเป็นประมาณนี้แหละคือมันจะ สปอร์ตแบบว่า มันถามว่ามันจับจับใต้แผงคอเหมือนกันแต่ว่ามันจะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบ มันจะตรงระนาบตรงไป เออมันจะเฉียงแบบนิดเดียว แทบไม่เฉียงเลยอันนี้คือแบบ อันนี้ แบบองศาเดิมแต่ว่าตรงนี้จะ drop จะแบบหักองศาลงให้มันแบบหมอบอย่างเงี้ยให้แขนเรามันได้ก้มอย่างเงี้ยได้ก้มโน้มตัวลงไปข้างหน้าก็คือว่า จะสปอร์ตขึ้น นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ร้านก่อนให้ช่างไปใส่นู่นนี่นั่นก่อน นะครับก็ ก็ขอบคุณทางร้านที่ แบบใส่ให้ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละมันทำกันเยอะนะเออ คลิปนี้แค่ลองแฮนด์ดูเฉยๆนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราจอดกันก่อนนะ